อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสำหรับเย็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้แนวทางสตาร์วีกาชาดแล้วก็พ่วงประตูชัยพรุ่งนี้ต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นมาดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานสตาร์วีสามเก้าแปดห้าแปด มาที่เด่นเก้านะครับ แล้วก็เก้าสาม สามเก้า ส่วนกาชาดนะครับห้าสามหกหกเจ็ดหลุดนะครับ มีแปดหกกับหกเจ็ดนะครับ ประตูชัยหกสี่สี่เก้าสี่ มีหนึ่งสี่ศูนย์สี่ สันติภาพนะครับมาที่แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า หลุดนะครับ ประชาชนเจ็ดสามศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสามล่างนะครับ ตัวเน้นผมมาไหม เจ็ดสามนี่ เน้นเจ็ดสามนะครับ เอ็กตร้าหลุดนะครับสี่หนึ่งหกสองห้า เข้าตัวเด่นสองนะครับสองห้า อ่ะสรุปนะครับ เจาะเข้าสองรอบสตาร์วีกับประชาชน ส่วนเอ็กตร้าเข้าเด่นนอกนั้นหลุดไปสาม นะครับโอเคไปดูของวันนี้นะครับสำหรับใครที่ ตามดูอยู่นะครับ โอเค มาดู สตาร์ วี ไอ พี ก่อน สตาร์ วี ไอ พี วันนี้จะเด่นที่ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่หรือหนึ่งสาม ขอเปลี่ยน สตาร์ วี ไอ พี นะครับเป็นเด่นหนึ่งกับสามนะครับ ตัวเจาะนะ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองเก้า สามเก้าดิ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้าตัวเมื่อคืนนะครับ ส่วนสามตัวนะครับผมวางไปที่ศูนย์ หนึ่ง เก้าก็แล้วกัน นะครับเน้นหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับหนึ่งศูนย์ สามศูนย์นะครับ ประมาณนี้ ส่วนกาชาดนะครับกาชาดจะเด่นไปที่ ห้าหกตัวเจาะ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ด สามตัวหก ห้าเจ็ด หนึ่งห้า ห้าเจ็ด ห้าหก หกเจ็ด ประตูชัยของพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสองนะครับ ประตูชัยนะครับจะเด่นไปที่ เจ็ดแปด ตัวเจาะนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สามตัวนะครับ เจ็ดแปดศูนย์ ผมเน้นที่แปดก็แล้วกัน แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง สันติภาพ สันติภาพนะ จะเด่นไปที่ ห้ากับเก้านะครับ ตัวเจาะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สามตัวนะครับ ห้าเก้าสี่ เน้นที่ เก้าก็แล้วกัน เก้าสี่ ห้าสี่ เก้าสาม โอเค ส่วนประชาชนนะครับ จะเด่นไปที่ เก้ากับศูนย์นะครับ ตัวเจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สามตัวนะ ศูนย์เก้าสอง เน้นเก้าเหมือนกัน เก้าสอง เก้าศูนย์ ศูนย์สอง โอเค เอ็กซ์ตร้า เอ็กซ์ตร้า ล่ะตอนเช้า แปดโมงนะครับ เด่นที่ สาม กับ สี่ ตัวเจาะ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สามตัวนะครับ สามสี่เจ็ด ตัวนี้เลยนะครับ สี่เจ็ด สามเจ็ด สี่หก เน้นที่ สี่ ก็แล้วกัน ก็ ขอให้โชคดีนะ ใครที่ตามนะครับผม